บอกคุณแม่สู้ๆก่อนนะสู้ๆสู้ๆอย่างนี้ลูก น้องพลอย น้องพลอยบอกแม่ ไม่ไม่นี่ไงเอาใหม่สู้ๆใหม่
ครับ
อ่ะสู้ๆสู้ๆก่อนลูก สู้ๆก่อน
เอากินน้ำไปน้ำมัน
พลอย
เอา
น้องพลอยสู้ๆก่อนลูก
สู้ๆนะคะแม่ จ้าสู้ๆนะคะแม่
สู้ๆค่ะ
ตอนนี้เขารู้เรื่องแล้วบอกว่าถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ย ถ้าเขาอยู่ด้วยกันสองคนยายจะบอกว่า เดี๋ยวยายไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ยังยังหน่อยก็ต้องให้เขาหูจักแบบปวด จะเข้าห้องน้ำบอกรู้จักรู้จักบอกจังสินะจังสิปล่อยไปโรงเรียนไหน
จ้าเอากินกินไหมลูกเต้าหู้ไหม กินกุ้งเหรอคะ พี่พลอยอ้ำไหมอ้ำกุ้งไหม
คงไม่รู้อ่ะ อ่ะ อ้ำไม่กิน กินนิดนึง
ไม่เอา
อ้ำ ไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่เอานะโอเค
ไม่เอาก็ไม่เอา
คนนี้คนนี้
ที่หลาบ่หิวว่ะ
จ้า กุ้งไงคะ อร่อยมากหนูกินกุ้งเซเว่นน่ะ
โอ้
มันตัวเล็กก็เลยกินง่าย ตอนสิเขาเซเว่นก็ดีแล้วนะแม่เป็นโทรมามาเรียนบนตู้เพื่อนไปหาไปเขาก็ใหญ่นะบ้าน
อืม
ก็เลยมานางสองโมง
ไม่ยิงงก
จ้า
เมารถตู้
เมารถตู้ไปไปพี่รองไปร้าย ก็เลยเมาให้ สองโมงเช้าอื่น แม่ก็จะได้ไปแต่ว่าอาจจะเอารถเอาไปห้าข้าเจ้าติ่มนะ
อืมเอาเขาไปต่างหากก็ได้ดอก
จ้า
เพชรพ่อยเขาไปบ่
ไปค่ะ พลอยจะไป ไปส่งตาพรุ่งนี้ ตาแม่น้องพลอยก็มี ตาทวดเป็นหมอลำนะ น้องลองไม่อย่างก่อน มาแย่
เอาเราดัง
ดอกคูณอะไรนะ
เรา เราดังหลายเพลงอยู่ได้ล่ะเนี่ย
ลูกน้องโมจะเลื่อนร้อยตามเราจะพูด
คันแม่นเพิ่นเฮ็ดต่อเพิ่นก็ผมเคยไปเฮียนเพิ่นนี่นะบ่เคยไปอยู่วงเพิ่นแต่กี้ต่ำทองรักไปอยู่วงเพิ่นแหมเป็นหมู่กัน ตอนก่อนต่ำไปอยู่ประถมอ่ะก็เคยแบบ ไปเล่นน้ำกันอยู่ แต่ว่าบ่เคยบ่เคยไปอยู่น้ำเพิ่นหรอก เคยไปนอนเคยไปนอนเล่นเฮียนเพิ่นซื่อ
ไปงานกับพ่อกันกับหลานอยู่ ตะกี้ตะกี้แอนกับเป็นนักร้องอ่ะ ตามนั่นนี่ซื้อกับไปคืนเวทีให้เราตะกี้ แต่ก็ว่าได้มีคนรู้จัก แล้วก็ไปคืนว่าหลานหลานเจ้าของ แดนเซอร์เนี่ยนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็ มีเจ้าของบ้านไปตื่นแล้วก็เต้น ของเรา ลูกหลานไปเต้นให้ หน้าโบสถ์มันนี่ไปเต้น
โอ้เพิ่นเปิดงานดนอยู่ตอนนี้เนาะ เปิดงานก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีบ่ทันแล้วอยู่ มื้อนี้อยู่ท่าคันโทนะครับพี่น้องมาเด้อ มื้ออื่นกลับไปบุรีรัมย์อีกมื้อคืนโยมเพื่อสตึกคนหลายหลาย
พ่อตา
ครับผม
มาเรียนมาไหม
อะไรนะ เอาทีละอันลูกทีละอันครับเห็นไหมนี่พ่อแต่งนี่นี่นี่ทำเหมือนพ่อนี่ถ้าหนูจะทำเนี่ยเอา ถ้าหนูจะทำทำเหมือนกันนี่
ลูกกินผักตัวแล้วนะกิน
อ่ะ โอเค
จ้า
อ่ะอย่างนี้ นี่นี่นี่
ลูกนะนะพี่หมด
แปะแปะหน้าอย่างนี้
น้ำเพชรเก่งจ้า โอ้ยหล่นเลยลูก
กินมาไหม
กินน้ำไหมคะ พ่อทาพ่อทาพ่อทาแก้มไหมจ๊ะ
น้ำหนักพ่อขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วเจ็ดสิบแล้วตอนนี้
ลงเร็วเร็ว
มาเร็ว ยำจอดผมบ่กินข้าวสามมื้อนี่คือลดหวบเลย คันกินข้าวบ่ได้
จ๋า
แต่บางหันจอยโพดคนถ่วงห้างเที่ยกัน อยากอาย
ไม่สุดนะร้อยไหล หมดติด จ๋าจะกินของไว้ได้ลูก
บ่อันช่วงมาจอยซื้อให้ที่บ่สบายที่คือจอยแท้นั่นแหม
ไปกินนะ
มีแต่น้ำเงี้ยสีก็ใจ
บ่ บ่สบายที่คือ
ใจก็ไม่ได้
จอยแท้เฮาก็ตกใจเด้เฮาก็ย้าน เจ็บย้านป่วยเนาะเว้า
ไม่กินได้แต่ผอมลงมันก็อาจจะเป็นเบาหวานเนี่ยสิเนาะ แต่เราก็น่ากลัวเพราะเรามีกรรมพันธุ์ คือ
มื้ออื่นหมอนัด นัดอันหม่องหน้าผากนี่แหละแต่ว่ามันเซาเองเหรอเด้แม่
แต่
มันหายเหรอหนึ่งมันยังอันเดียว นี่หม่องนี้มันหายเหรอ
ข้าวประคบยังวะประคบประคบ
กับประคบแน่อยู่ครับมือคือพ่อกับประคบบ่คือพ่อกับบ่ประคบ สวัสดีครับครับผม ที่หลังเวทีครับเพิ่นมื้อนี้อยู่ไกล บ้านห้วยเตยก็เลยมา เพชรพลอยก็เลยมาหาพอบ่ได้อยู่นำกันหลายมื้อแล้ว
มาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยครับผอมบ่สมส่วนแม่นครับผมเป็นคนหัวโต หัวใหญ่ขันจ้อยเราบ่เป็นตะเบิ่ง คือปลาดุกรัสเซียนี่แม่แตนว่า <laughs> มื้อคืนคนหลายจนบ่มีหม่องยืนแม่นครับแต่ว่ามื้อมื้ออื่นนี่กลับไปบุรีรัมย์อีกเด้ครับอยู่วัดอ่าอยู่ตำบลลุ่มปุกวัดขาชันโลงนะครับวัดวัดมิเกจิ
เอา
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีก
หลวงพ่อผู้หนึ่งมือมือมุเจ้าไปเลยอยู่ในกรุงเทพอ่ะเราไปเราเราอยู่บุรีรัมย์เราอ่ะเราจ้าง
เออ โอ้พระอาจารย์ในนั่นพระอาจารย์นั่น ซื้ออย่างเนาะเราก็อยู่ในวงวงการหมอลำนี่แหละจากเราอยู่
เราเคยไปอยู่หมอลำ
พระอาจารย์ประจักษ์เราเคยอยู่รัตนศิลป์
จ้านั่นนั่นนั่นไปมาเจ้าวันมีแต่ไปเบิ่งเจ้าเด้ว่าสั่นว่า เจ้าถ้าเพชรว่ามาข่อยค่าน้ำมันให้เจ้าจะเอาร้านหลายปานไหน
อาจารย์
เจ้าต้องมาที่ว่าสั่น
ไอ้งาน เขตอีสานใต้ปีหน้าหลายครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลโคราช
นี่ล่ะไปนี่ล่ะไปบุรีรัมย์บ่
มื้อคืนนี่เจ้าภาพบุรีรัมย์ก็ไปจ้าง สองงานนะฮะ แล้วก็เจ้าภาพเก่าที่เพิ่นเคยจ้างก็จ้างต่อเขตบุรีรัมย์จังงานเล่นมื้อคืนนี่เพิ่นก็เอาต่อ
ขอบคุณค่ะนี่ล่ะน้องพลอยน้องพลอย
ปีหน้า
ขอบคุณค่ะไอ้พอแล้ว
มาตลาดนัดเรือบินหล่อมากค่ะขอบพระคุณครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อกลุ่มปิดซื้อเด้อครับผมกลุ่มปิดเมาเมา อี พี สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ผู้ใดแบบพี่ๆแอดมินใจดีช่วยปักหมุดลิงก์ให้หน่อย ช่วยส่งลิงก์มาให้หน่อยเดี๋ยวผมปักหมุด เดี๋ยวผมลองปักหมุดเบิ่งมัน
ไม่เลยเหรอ
ลองปักหมุดเดี๋ยวพ่อจะปัก
ไม่ ยุ่งเลย จ้า จ้า สุจ้า
หิวข้าวเหรอครับหิวข้าวไหมลูก
จะมากินข้าวเหรอคะ เจ้าไหมจ้า
ปักหมุดขึ้นหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
กินข้าวกินก่อนนะคะ
ข้าว กินข้าวนะคะ
แล้วพ่อจะแต่งหน้าก่อน จะไม่ขึ้นขึ้นเวทีไม่ทัน
จ้า
ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะฮะกดลิงก์ที่ปักหมุดไม่รู้ว่าหมุดขึ้นหรือเปล่านะครับผม ช่วยช่วยดูหน่อยนะครับ
No หนูแต่งหน้าไหนยายสวยไหมยายดูก่อน